เอาเหรอ เอาปะล่ะพี่เอาไหมล่ะฮะพี่เอาไหมพี่เอาไหม คิดว่าเก่งพี่เจ๋งเหรอพี่เก่งพี่เจ๋งเหรอครับพี่เจ๋งพี่เก่งเหรอครับ เอาเด้ อะไรวะเนี่ย โคมไฟอ้าวทุกคนตามสัญญานะทุกคนนะที่ผมบอกว่าถ้ากระแสตอบรับจากไอ้คลิปเนี้ยมันดีใช่ไหมผมจะมาเล่น mod สุ่มของและตีบอสทุกตัวก็ไม่คิดว่ามันจะดีจริงๆอ่ะแล้วมันดีจริงด้วยแล้วมันดีมากด้วยนานแน่เลยว่าคลิปนี้ผมลองจับเวลาเล่นดูดีกว่าไปหนึ่ง พี่ไปหนึ่งนะผมจับเวลาก่อนอ่ะเริ่มโอ้ย มาเถอะพี่ ก็เหมือนเดิมนะทุกคนโหมดนี้โหมด master แค่มี mod สุ่มของมาแค่นั้นแหละโอ้ย ถ้าเราได้ของดีตั้งแต่ต้นเกมเราก็ไม่มีอะไรหรอปะเนี่ยเอาจากกระต่ายก่อนเลยเนี่ย เอาไหมล่ะ มันเป็นอะไรมันได้แต่รูปอ่ะเฮ้ยผมไม่เข้าใจว่ะเฮ้ย เอาไหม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  เอาไหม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  เอาเปล่า เนี่ยเฮ้ยมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรกับรูปภาพวะเฮ้ยผมไม่เข้าใจ ไม่ได้เราต้องเล่นระวังหน่อยละ ไหมพี่เอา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 ไหมเอาไหมล่ะว้าว ว้าวว้าวว้าวสลามอะเลกุมสลามะลามะเลกุม โอ้โห สลามอะเลกุมทุกคนคลิปนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะทุกคนนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้อะเสียงมันขึ้นจมูกอะคือผมเป็นหวัดเว้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้ยแต่ นี่ขนาดเป็น pickaxe มันยังตีแรงขนาดนี้อ่ะเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้นี่มันคือ pickaxe ที่ดีสุดเลยป่ะหรืออะไรอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแล้วไปดูกันก่อนนะทุกคนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะงง อะไรอ่ะ อะไรพี่มันคืออะไรผมจะมาเล่นแบบให้ทุกคนดูไม่ได้นะคลิปนี้อันนี้คืออะไรนี่ ไม่รู้ summon ไม่ได้ผมทิ้งไปก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะ อะไรวะพี่มันคืออะไรวะอะไรอ่ะ hoverboard ว่าเกมนี้มี hoverboard เดี๋ยววะ เอ๊ะอะไรอ่ะมันคือเกาะอะไรอ่ะไม่รู้มันคือเกาะอะไรวะไม่รู้แต่น่าจะดีแหละ อุ้ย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 อะไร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 พี่อะไรอะไรเมื่อกี้อะไรวะ ทำไมอยู่มันมีอะไรไม่รู้ตกลงมาด้วยอ่ะพี่เดี๋ยวก่อนมันคืออะไร ผมเจอผีเหรอ ตัวพิเศษหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่เห็นมีเลยตอนตีอ่ะวาย อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรแล้วดาวตกหมายความว่าไงวะพี่เดี๋ยวก่อนทำไมตอนมันตีผมมันมีดาวตกลงมาด้วยอ่ะพี่สลามพี่มาผมรอตีพี่อยู่งี้ก็ได้ โอ้กว่าจะถึงให้ผม อะไรอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวทำไมตอนตีมันไม่มีดาวตกลงมาด้วยวะนี่มันเป็นของเหรออันนี้เปล่าโอ้โหต้องมานั่งแปลภาษาตลอดอีก ไอ้บ้าเอ้ยคนไทยอะเล่าน้องแล้วน้อยอะล่องน้องเนยบ้าเฮ้ยมืดไวจังวะเดี๋ยวก่อนคลิปนี้ผมกะว่ามันจะไม่เดือดนะเว้ยเอาไหมล่ะพี่เอาไหมล่ะพี่เก่งเก่งมากวะพี่เป็น monster พี่เก่งเก่งมากเหรอ อุ้ย มันต้องเป็นไอ้ดาวตกว่ามันต้องเป็นของอุปกรณ์เสริมด้วยเลยอันนี้แว่นตาอันนี้ปีกอันนี้เชือกโยโย่อันนี้ แป๊บหนึ่งพี่อย่าพึ่งดิเฮ้ยไปอะไรของมันวะ โอ้ยไปแป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่งอ่ะผมขอลองเถอะวะฮะผมขอลองแล้วพี่บ่าวเอ้ย โอ้ย ไปเด้อพี่ดาวตกสงสัยเหลือเกินดาวตกใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมไอ้อะไรมานาคอกคอกอะไรของพี่วะใช้มานาโดยอัตโนมัติเมื่อจำเป็นทำให้ดาวตกลงมาหลังจากได้รับความเสียหายดาวจะฟื้นฟูมานาอายา โอเคทุกคนผมหายสงสัยแล้วสรุปมันเป็นสรรพคุณของไออาหารเสริมไม่ใช่อาหารเสริมเรียกว่าอะไรอาหารเสริมอะไรวะอุปกรณ์เสริมอ c เซสซอรี่นะ ได้อะไรมาเต็มเลยวะเนี่ยทิ้งไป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 ว้าวอันนี้ของที่มา drop จากไอ้บอสไอ้นั่นนี่ บอสปีศาจหมูมีปีศาจหมูเดี๋ยวว่าเกมนี้ไอตัวอะไรวะฉลามหมูอ่ะเออทิ้งเทเทเฮ้ยเคี้ยว อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ดีบ่าไม่รู้นี่แต่มันตีมันดีผมชอบหลานนอนเลยบ่าวอะหลานล้อบ่ายบ่าวอะไรเอ้ยไม่ได้ดิวะเราต้องมาตีให้มันจบๆไปดิวะบอสอ่ะ เอาพี่เอาไหมพี่เอาไหมพี่เก่งเหรอธนูธนูธนูเจ๊อุ้ย ขออีกทีดิ ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว เอาไหมล่ะพี่ พี่เอาไหม ถามดีๆอะไรอะแพนเทล่าโอ้ยอันนี้มันถุงของที่มัน drop จากตีบอสใช่ป่ะอ่าฮ่ารู้มือบรรลือโลกแล้วพี่น้องเอ๋ย เมื่อไหร่จะเช้าวะเฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะเช้าแล้วดูของที่พี่ drop ดิใช่พี่ drop ดาบแนวดาน หวัดก็เป็นคลิปก็ต้องมาอัดเสียงก็ขึ้นจมูกเฮ้ยอย่าล้อผมแล้วเว้ยเฮ้ยทิ้งไหม ทิ้งไหมทิ้งไหมทิ้งไหม เฮ้ยเปิดกล่องเลยดีวะเฮ้ยเปิดกล่องเลยดีวะเปิดกล่องเลยดีวะ อุ้ยอันนี้ รู้สึกว่าจะดีใช่ปะเอาไอโยโย่ออกไปเลยอ้าวยืนฟาร์มอย่างนี้เลยก็ได้อะ เนี่ยผมได้ไอ้นี่มาไอ้ของแพนเทอร่าเนี่ยคือ ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะพี่มายังไงแล้วอะไรเนี่ยปืนอะไรอ่ะปืนนี้ ปืนอะไรของพี่วะ อุ้ย โอ้ โหคิดว่าตัวอะไรอุ้ย โอ้ยพี่ผมจะยิงเองพี่ออกไปเลยผมไม่เอาแล้วผมจะยิงเองให้มัน พี่มายุ่งอะไรวะ พี่อยู่นี่นะ เป็นไงที่ประจำ อะล่องเนยน่องบ้าอะลังน้อยน่องบ้า สงสัยเอาไว้อะไรไอตัวที่เราฆ่าไปเมื่อกี้ อุ้ยเสียงหนอนเสียงหนอน โอ้ ไล่ดาวที่มันเราตายมันอยู่ไหน พี่แล้วเลือดผมจะหมดไม่พี่แล้วดาวที่มันอยู่นี่หายไปไหนแล้ว ว้าจะตายเกาะเตารับทราบครับพี่โอเคตอนนี้เราก็มีชุดเกาะเต็มตัวเรียบร้อยถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีบอสตัวแรกที่เราจะตีคืออะไรครับนี่ไง Eye of Cthulhu เฮ้ยเดี๋ยวเราจะตีบอสในนี้ก่อน เนี่ยเรามีระเบิดเราตีหนอนก่อนดีกว่ามาเหอะพี่มาพี่ยิ่งยัวผมไม่ มาจากไหนเยอะแยะวะอ่ะพี่มาพี่มาไอ้นี่ออกไปเลยแล้วผมไปฆ่าตัวอะไรได้วะนะเมื่อกี้มาเหอะ เอาไหมหนึ่งลูก มันต้อง3ลูกใช่ไหม เอาวะเอาวะอยู่ไหนอยู่ไหน ลืมสร้างแพลตฟอร์ม โอ้ว้าวโอเคโอ้ยง่ายอะไรนี้ โอ้ยคิดว่าจะยาก โอ้ยฟาร์มชิวเลยป่ะ เนี่ยทุกคนเห็นว่าชิวเนี่ย โอ้ย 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 จบหนึ่งตัวแค่เนี้ย โอ้ดูของดิโอ้ยอะไรวะเนี่ย ได้ของดีมาหน่อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่อะไรนี่ อันนี้กับอันนี้โอ้อันนี้ดีกว่าดิใช่ปะใช่ปะวะไม่รู้เอาไปก่อน เฮ้ยอันนี้ ต้องมีความรู้เรื่องการอ c เซสซอรี่นิดนึงนะทุกคน เสียงมันเป็นอะไรวะเฮ้ยรำคาญเสียงตัวเองวะ โอ้โหของโคตรเยอะเลยพี่เอ้ยอันนี้มันอันไว้สำหรับข้ามวันวะหรือว่าแบบ เปลี่ยนจากเช้าเป็นกลางคืน หรือว่าข้ามวันวะน่าจะข้ามวันนะใช่ป่าวะไม่รู้ นี่อะไรอะ summon อีกแล้วเหรอเรา summon อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ย ว้าย ว้ายพี่ครับพี่ครับพี่ครับท้ายเกมนี่ว่าว้าวตอนคืนยังจะตอนคืนใช่ปะนี่ไงเราข้ามวันเลยเราข้ามวันเลย อ่ะ นี่ไง ที่ใช่ป่ะมันจะข้ามมา ใช่เหรอวะ พี่ ไม่พี่พระจันทร์พี่ อยู่ข้ามไปตอนเช้าเลยเลยวะแล้วทำไมมันข้ามมาไปตอนเช้าเลยวะ ไม่เหมือนที่คิดไว้นี่หว่าพี่อ่ะเราสร้างแพลตฟอร์มนิดนึงให้มันดูสวยงามพระรามแปดวันนี้เรามาเอาจริงเว้ย เราไม่ได้มาเล่นๆเว้ย ไม่รู้สักบ้างที่มันถิ่นใครพี่โอ้ยมันวางยากจังวะไอ้บล็อกพวกนี้ นี่แล้วเราก็วางแท่นเลย มันต้องงี้ดิวะ เดี๋ยวก่อนนะไม่นึงนะทุกคน บอสนี่มันตียังไงวะ ไอ้บอสกวางอะ Hello how are you today สงสัยจะต้องเปิด Google นะครับทุกคนเนี่ยของ summon ไหนมันทำยังไงโอ้โหเราใช้ขนไอ้นี่อีกต้องไปหามันเลยโอ้ย ไม่พี่แล้วไอ้นี่มันอยู่ไหนอะไอ้ biome biome เลยวะ biome ไอ้เนี่ยพี่ไม่ผมไม่เอาผมไม่แวะแล้วผมจะรีบจบเว้ยเฮ้ยเรารีบจบดิวะ ว้าว ว้าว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  โอ้ my god สลามอะเลกุมไอ้นั่นผมอยู่ไหนอะไอ้มิงมิงสฟิงนั่นแหละพี่นี่มันกี่นาทีแล้วพี่เพิ่งตีบอสได้แค่ตัวเดียวเดี๋ยวก่อนเรากำลังรันอยู่นี่ไงเรากำลังหาขอ summon จะได้ไม่รู้สึกผิด โอ้ยเดี๋ยวมาถึงนี่แล้ววะเนี่ยเราเข้าเลยได้ปะเอาเลยปะ เราตึงเลยดิ เนี่ยเราฟาร์มวัวจากไอ้นี่ก็ได้นี่หว่า เชียววะใช่แหละเราขุดได้ปะวะ โอ้ยขุดได้เฉยมันขุดได้อยู่แล้วปะวะหรืออะไรว้ายพี่ อ่าฮะ ผมลืมไปเพราะถ้ามันจะไม่ได้ตีบอสหัวกระดูกเลยวะถ้ามันไม่ได้ตีบอสในหัวกะโหลกมันเข้า dungeon ไม่ได้ดีกว่าผมลืมเดินใหม่ดีครับพี่น้องครับมันจะมืดปะวะเฮ้ยใกล้จะมืดแล้วนี่หว่าพระอาทิตย์ใกล้ตกเอาวะเอาวะสงสัยเราต้องแคมป์มาพี่มาเลยพี่ไอ้เขาก็โทรรู้พี่เตรียมตัวโดนเลยพี่เตรียมตัวพี่อย่าหวังว่าพี่จะ ได้เกิดพี่ทำอะไรอยู่ในนี้พี่ไปทำเขาไปทำอะไรนี่วะพี่อย่าหวังเลยว่าพี่จะได้อยู่เกิน10 วิอ่ะ ขอร้องเถอะว่ะพี่โดนทีเดียวพี่ก็ระเบิดแล้วนี่พี่ดู น่าเอารอดได้ไงวะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่ pickaxe อะไรมัน drop เยอะแยะวะ สามอุ้ย โอ้โหสลามาเล่กุ้มโอ้สลามาเล่กุ้มสลามาเล่กุ้มเอาไหมพี่เอาไหมพี่เก่งเก่งเหรอครับอ่ะพี่มาเลยพี่มาเลยพี่มาเลย จบอ่ะพี่อยู่กี่วิพี่อยู่กี่วิ ผมถามหน่อยดิอ่ะ ตัวที่สองตัวที่สามคืออะไรเฮ้ยเราตีบอสไอ้หัวกะโหลกโอ้โหเดินโคตรช้าเลยตีบอสหัวกะโหลกดีกว่าเว้ยเฮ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 ้ยคนไทย โอ้ยไอ้นี่มันของดีนี่หว่าเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยพี่ไป ocean เดี๋ยวนี้เลย ocean อยู่ไหน ไหนว่า ocean พาพี่ไป พี่ผิดฝั่งผมไปฝั่งโน้น อุ้ยถึงละ มาให้มันจบๆไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเหมือนกันนี่หว่าเอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่าตรงจะโอ้เกือบตาย อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่นะพี่ก็แสบเหมือนกันนี่หว่าเกือบตายไอ้บ้าเราไปตีผึ้งต่อดีกว่า ไปกันต่อเดี๋ยวแล้ว jungle มันอยู่ฝั่งไหนวะอ่ะอันดับแรก เรากลับบ้าน ตัวที่3ครับ jungle แล้วเว้ยไปเรารีบเรารีบเรารีบทุกคนอาจจะตาบอดนิดนึงนะไม่ใช่ตาบอดอะไรวะอาจจะมืดนิดนึงนะทุกคนผมจะลงถ้ำแบบไม่ปักท็อตแล้วก็แกว่งดาบอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละมันก็พอมองเห็นนะเพราะดาบมันมีแสงใช่ไหม โอ้โหดูทรงไม่น่ามองเห็นแต่ก็มองเห็นเพื่อนนะทุกคนนะ ว้า รังผึ้งอยู่นะครับอุ้ยแพลตินัมป่ะอันนี้ใช่แพลตินัมป่ะ โอ้โหตัวอะไรตัวอะไร โอเคไม่มีเลยเดี๋ยวผมเก็บไปทำไปนี่นิดนึงมงกุฎสลามจะได้ครับ สลามบอสสลามมาตีไม่แล้วรังผึ้งผมอยู่ไหนหรือเราแบ่งเป็น part ไหม ดูทรงแล้วผมแบ่งเป็น part ดีกว่าว่ะไอ้นี่ ไม่น่าจะเกิดขอ part นี้ให้มันตีบอสทุกตัวในโหมดนี่มันคือโหมดอะไรวะ ที่มันยังไม่ลามไป hard mode อะบอสสุดท้ายที่เราจะตีของวันนี้คือ Wall of Fate แล้วกันทุกคน ว้าวว้าวว้าวพี่รีบจัดโอเคเราเจอ เดี๋ยวพี่วายไปบ้าวะเดี๋ยวพี่วายไปบ้าพี่ผมยังพูดไม่จบพี่เดี๋ยวผมไม่จบเลยเว้ยเฮ้ยพี่ก็รีบจัด <laughs> โอเครู้เรื่อง รู้ราวล่าวบ้าวน่องเบอร์อโหลงเนยล่องบาวคือผมจะบอกว่าคลิปเนี้ย บอสสายที่เราจะตีก็คือ Wall of Fate ส่วน part หน้าเราจะมาตีบอสให้มันหมดทุกตัวก็จะกับเราจะมาตี7ตัวคลิปหน้าก็ต่อให้มันจบเลย หลัก hard mode อะ เราแบ่งเป็นช่วงดีกว่า hard mode hard นู่น hard โอเคอ่ะแล้วรังผึ้งเนี่ยมันสามารถเอาไปฟาร์มต่อได้นะเว้ยทุกคนเนี่ยเวลาเราขุดรังใช่ไหมมันจะมีผึ้งตัวน้อยๆเนี่ยที่มันจะออกมาเห็นป่ะเนี่ยของ drop โคตรเยอะเลยเนี่ย ต้องมาจัดของอีกแล้ววะเนี่ยเจริญพอแล้วพี่เอ้ย เมื่อไหร่จะจบไว้คลิปนี้เนี่ยเครียดว่ะเฮ้ยเครียดเว้ยพี่เราอยู่ที่นี่นานอยู่ที่นี่นานผมเหมือนจะเป็นบ้าว่ะ ruby นี่ไงเอาไว้คาไปไอ้ slime พี่ผมขอดีๆนี่แล้วหลังโอ้โห เฮ้ย อ่าฮะ เปิด โอ้โหพี่บ่าวเอ้ยของดีแล้วพี่บ่าวเอ้ย กว่าจะได้ตีบอสแต่ละตัวแล้วนี่อะไรนี่แล้วมันมาค้าอันนี้ได้อ่ะ อ๋อ แล้วมันมาค้าอะไรอ่ะ นี่เหรอโต๊ะค้าเหรอ มันมา craft อะไรอะไอ้เนี่ยทำไมเปิดหาอีกเนี่ยเอ็นวิวมัน craft ไงอีกวะโอ้ยเหล็กอีก เหล็ก เหล็กผมขุดนี่แหละวะ ไหนเอ็นวิวนี่ไงเจอแล้วพี่บ่าวเอ้ย เหล่าน้องลงบ่าว นี่ไงพี่เอ้ย โอ้ยสองอันเลยเหรอพี่มาพี่ผมให้สองเลยค่ะแล้วไอ้แร่นี้มันใช้ยังไงล่ะพี่ไม่รู้ค่อยว่ากันค่อยให้คนดูสอนแล้วกัน ไหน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 นี่ไงหนึ่ง นี่ไงอ้าว ตัวเดียวเอง โอ้โหตัวเดียวก็ตัวเดียววะอ่ะพี่ช้าแล้วพี่มาพี่สลามพี่มาแล้วผมรีบจัด แล้วผมรีบจัด พี่มาเหอะ อยู่ได้ไม่เกิน5 วิไอ้นี่ อุ้ยของอะไรมันเยอะจังวะไม่ได้ดิโอ้ยนี่ไง ที่มีแต่คนบอกให้ผมเก็บเก็บเก็บ ผมเก็บละอ่ะผมเก็บละ อ่ะ มันดีเหรอเนี่ย แต่มันก็ไวอยู่นะ โอเคผมรู้เรื่องละ โอเคมันดี ดีก็ได้ ดีเลยแหละ กี่ตัวแล้วมันเนี่ย1 2 3 4ขาดไอ้กวาง ไอ้เนี่ยสฟิงค์อีก ต้องมาหามันขนอะไรสฟิงค์วะอ่านว่าอะไรวะขนฟรินสฟิงค์มาจากไหนวะแมวสฟิงค์เหรอนี่ไง มาพี่ผมขอสฟิงค์สฟิงค์อีกแล้วสฟิงค์มีขนให้ตัดด้วยเหรอวะขอขนฟินอันเดียวมาพี่ครับพี่ผมขอนะครับพี่ไหนไหนไหน มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยพี่ผมขออันเดียวจริงๆอันเดียวอันเดียวเลยอันเดียวเลยอ่ะ ก่อนที่ผมจะเสกมันท้อนะเว้ยเฮ้ย มันท้อแล้วนะเว้ยหรือว่า เราจะแกล้งลืมมันไป ให้มันจบที่รุ่นเรา เพราะงั้น วอลออฟเฟสครับพี่บาว วอลออฟเฟสครับพี่บาวพี่มา พี่มา โอ้โหหาของ summon อีก ได้เวลามายืนรออีกแล้ว เฮ้ย พี่จะมาทั้งทีพี่จะตาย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  โอ้ อุ้ยนี่ไงพี่บ่าวผมเจอแล้วพี่บ่าวเอ้ยพี่บ่าวเอ้ยเอาเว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 ้ย มาพี่จบเลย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 พี่มา ไหนไหนพี่มาทางไหนพี่มาทางนี้พี่ตาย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  จบจบ จบ คอยต่อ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 